อ๋อ นี่นะคะ เรามาแล้วนะคะ บ้านหุ่นเหล็กนะคะ โอ้โห ตัวปีศาจเต็มเลยนะคะ หูรถรถ นะ โอ้โห สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนครับ หุ่นยนต์ที่ทำจากเหล็กนะคะ โอ้โห
นี่น้องนี่ โอ้นี่น้องนี่ตัวอะไร น้องอันนี้ตัวอะไร
อันนี้เป็นรถอะไรครับกะ รถ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ เจ๋งอ่ะ มันเจ๋งนะรถคันนี้ อ้าวมา โอ้โห เกียร์ เกียร์
ทำไมเกียร์มันทำแบบนี้
<laughs> ไปไหน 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 เจ๋งไหมครับ เจ๋งไหมครับ เมกะ โอ้โห ขับรถใหญ่เลย <laughs> มันแรงเนาะ <laughs> เออแรงแรงโอ้โหแรง เมกะกลัวโจ๊กเกอร์ไหมลูก ระวังนะ โจ๊กเกอร์มีปืนนะครับ โอ้โห ว้าว ว้าว จะยิงปืนเหรอ
ใช่ จะเด้ง ลิมอน
<laughs> ว้าว หนักไหมลูกปืนหนักไหม
ปืนมันปืนปลอมไม่ใช่ปืนจริง
โอ้โห
เท่าไหร่
โอ้เยี่ยมเยี่ยม นี่ตัวอะไรอ่ะเมการู้จักไหม ไม่รู้จักเลย โอ้อันนี้มีอะไรอ่ะ อาร์ พี จี ปะเนี่ย
ไม่ใช่ อาร์ พี จี
อะไรอ่ะ
ปืน
กระสุน ดูดิกระสุน
โอ้โห
โอ้โห สุนว้าทอทอมาดูทอ ไหนดู
ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วจะยิงแก
โอ้โห หมุนได้ด้วยอ่ะ
ไม่ยิงมัน
โอ้เจ๋งอ่ะ หมุนได้ด้วยอ่ะ โอ้โห
ทำเป็นตัวอย่างนี้ได้ไงไม่รู้นะลูกนะ
ดูค้อนทอดิ ค้อนทอใหญ่มากอ่ะ
โอ้โห
อ๋อฮะเจ๋ง
คือทายสินะ
เอาอันนี้ตัวอะไรป้า
เอเลียน
เอเรียนอ๋อฮะ
โอ้โห
มันกำหัวหนูอยู่ไหม
ระวังนะ ระวังนะ มือจิกนะ มือจิกนะ
สอนทีเดียวจำได้ตลอดไป
อือหือ นี่นะคะ ยังมีข้างนอกอีก ฮัลโหล
หนูรู้ว่าตัวไหนมันไม่ได้ไหน
เออ โอเค อันนี้ฮัก ฮักน่ากลัวมาก โอ้โห บับเบิ้ลบีตัวใหญ่มาก พี่เมย์ไปไหน โอ้โห
แม่รถแท็กเตอร์
โอ้รถแทรกเตอร์ใช่ไหม
แม่ถ่ายรถแท็กเตอร์
เนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้โห น่ากลัวจังเลย ตายแล้ว
แม่จะมาตัวไหนแม่
นี่
ไม่จะชมวิว
อ่าจุดชมวิวข้างบน
มีใครอยู่ไหน
ไหนครับ โอ้ใครอะใครใคร
ใคร ตัวอะไรนะ
เรากำลังเดินลอดใต้ท้องบับเบิลบีกันนะครับ เด็กเหนื่อยแล้วใช่ไหม เด็กเดินเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ ก็เลยแวะกินไอติม ที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ
แล้ว จ่ายแล้ว
อร่อยไหมครับ
สั่งไว้ก่อนเลยแล้วก็ไปห้องน้ำ
อ่า วันนี้เราก็ต้อง ไปกันก่อนนะ บ๊ายบาย
ไม่รู้บอก ก็ที่บอกแหละเดินไปอะถูก